อันดับ หก แมงป่อง สัตว์โบราณแสนอันตรายที่อยู่ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์โดยแมงป่องสามารถฆ่าคนได้มากถึง สามพันสามร้อย คนต่อปี โดยการใช้หางต่อยเหยื่อและฉีดพิษเข้าไป ทั้งโลกมีแมงป่องกว่า สองพันหกร้อย สายพันธุ์ แต่มีเพียง ยี่สิบห้า สายพันธุ์เท่านั้นที่มีพิษร้ายแรงพอที่จะฆ่าคนได้ โดยสายพันธุ์ที่อันตรายมากที่สุดในโลกก็คือแมงป่องอินเดีย ซึ่งพบในอินเดีย ปากีสถาน เนปาล และศรีลังกา ปกติแล้วแมงป่องไม่ได้เป็นฝ่ายไล่ล่ามนุษย์ แต่มันมักจะต่อยเหยื่อเพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกคนเผลอไปเหยียบ โดยพิษของแมงป่องมีความรุนแรงมากพอเพียงแค่จะฆ่าเด็กผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเท่านั้น แต่ในคนที่สุขภาพแข็งแรงมีโอกาสตายได้น้อยมาก อันดับ ห้า แมลงนักฆ่า เป็นแมลงในวงเลดูไวอาไดและมีอีกชื่อหนึ่งว่าแมลงจูบ มีประมาณ สี่พัน ชนิด เป็นพาหะหลักของโลก ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกถึง หมื่น รายต่อปี โรคซาคัส มีอันตรายถึงแก่ชีวิต ทำให้เกิดสภาวะแทรกซ้อนทางหัวใจและระบบย่อยอาหาร ซึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ทั้งยังสามารถแพร่กระจายจากแม่สู่ลูกได้ผ่านทางรกในระหว่างตั้งครรภ์ได้อีกด้วย แมลงนักฆ่าที่ติดเชื้อส่วนใหญ่มักจะพบในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ซึ่งกลายเป็นภัยคุกคามของคนในภูมิภาคนั้น ปกติพวกมันจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยการดูดเลือดจากสัตว์แต่กับมนุษย์ แมลงชนิดนี้มักจะชอบกัดบริเวณใบหน้ารอบริมฝีปากและดวงตา ในขณะที่เหยื่อกำลังนอนหลับ ซึ่งสร้างความเจ็บปวดได้อย่างรุนแรง อันดับ สี่ แมลงวันเซตซี่ แมลงวันเซตซี่รูปร่างหน้าตาก็คล้ายคลึงกับแมลงวันบ้านทั่วๆไป แต่กลับมีพลังโจมตีที่รุนแรงมาก พวกมันยังเป็นพาหะของโรคแอฟริกันทิพาโนโซมิเอซิสหรือโรคเหงาหลับ ในแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้มากถึง ห้าหมื่น คน แมลงวันเซตซี่มีทั้งหมด สามสิบสี่ สายพันธุ์ ซึ่งในบางสายพันธุ์มีปรสิตก่อให้เกิดโรคเหงาหลับ โดยผู้ป่วยจะมีอาการเป็นไข้ ปวดศีรษะ ปวดข้อ อาเจียน สมองบวม และนอนไม่หลับ ส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้ออยู่ในแอฟริกาใต้ซาฮารา แมลงวันเซตซี่เป็นแมลงขนาดเล็ก มีขนาดลำตัวเพียง แปดถึงสิบเจ็ด มิลลิเมตร แต่กลับมีปากขนาดใหญ่ และมีฟันที่แหลมคมใช้ในการเจาะผิวหนังและดูดเลือดสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังรวมถึงมนุษย์ อันดับ สาม สุนัข มันถูกยกย่องให้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นสาเหตุหลักของโรคพิษสุนัขบ้า ทำให้ในแต่ละปีมีคนต้องตายมากถึง ห้าหมื่นเก้าพัน รายเลยทีเดียว จากข้อมูลของ ดับเบิลยู เอช โอ ระบุไว้ว่าแอฟริกาและเอเชีย โดยเฉพาะอินเดีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีสุนัขจรจัดเป็นจำนวนมาก มียอดผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้ามากที่สุดคิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือกว่า สองหมื่น ราย จากทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าพัน รายทั่วโลก ปกติแล้วสุนัขมักจะแสดงพฤติกรรมดุร้ายในเวลาที่ต้องการป้องกันตัวจากอันตราย ด้วยการข่วนหรือกัดทำให้เกิดโอกาสติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าได้ โดยเชื้อจะแพร่กระจายผ่านน้ำลาย การกัดข่วน และการสัมผัสโดยตรงกับบริเวณที่ติดเชื้อบนตัวสุนัข ส่วนการเสียชีวิตเพราะถูกสุนัขกัดนั้นแม้จะสามารถเกิดขึ้นได้แต่ก็ยากมากกว่า โดยในสหรัฐแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากการถูกสุนัขกัดเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบ คน หรือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดคนถูกสุนัขกัดทั้งหมด สี่จุดห้า ล้านคน